ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริการสุดฝีมือนะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศแห่งความชุ่มฉ่ำนะคะ
ครับตอนนี้ก็
เป็นประเพณีที่งดงามอ่อนโยนนะคะเอื้ออาทรแล้วก็ไปด้วยนะคะ
อยู่ในบรรยากาศของ งาน
บรรยากาศของความกตัญญูความสนุกสนานความอบอุ่นนะคะ
สงกรานต์ที่ระยองนะครับ
การให้เกียรติเคารพซึ่งกันและกันนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของความเป็นไทยนะคะ
ตอนนี้ก็เหลือเวลา ไม่กี่นาทีนะฮะก็จะมีการแห่
ความเป็นคนไทยของพวกเราได้อย่างเด่นชัดค่ะ วันนี้เราใช้น้ำนะคะเป็นสื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีค่ะ
แห่นางสงกรานต์นะครับเพื่อเปิด พิธีงานนะครับ ก็ตอนนี้ผมให้ดูบรรยากาศภายในนี่นะฮะ
ครับและที่
ก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับ
สำคัญในวันนี้นะครับพี่น้องชาวจังหวัดระยองโดยเฉพาะ
เดี๋ยวผม
เทศบาลนครระยองและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ได้มาร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของคนไทยไว้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วพี่น้องชาวจังหวัดระยองของเรานะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ
หมุนดูรอบๆนี่นะฮะ
ประเพณีไทยเหมือนกับสมัยครั้งเก่าก่อนเล่นแต่ตอนสูงสวงพวงมาลัยจุดสงกรานต์สนานสุขกันพอใจ ที่วิ่งไล่โลกก็ลงเมื่อพบนางที่เข้าต่อ